ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบค่า pH ในดินนะครับ ว่า ภาวะหน้าแล้งและก็ช่วงความชื้นนะฮะ มัน ดินเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับโดยใช้ตัวนี้นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ แต่อย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้สภาพในดินนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตรวจสอบต้นที่มีปัญหากันดูนะฮะ ซึ่งเป็นต้นนี้รู้สึกจะดีมากนะครับ หลังๆมานะฮะเริ่มมีอาการนะครับ ก็ได้เอาหญ้าออกทั้งหมดเลยให้มันเตียนไปเลยนะครับ ให้การระบบการระบายน้ำในดิน ให้มันดีขึ้นนะครับ ให้มันแห้งไม่อมความชื้นมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวทำให้รากมีปัญหาได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบนะครับ บริเวณใต้โคนต้นนี่แหละนะครับใกล้ๆเลย ตอนนี้กำลังขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ จะเป็นดินเค็มหรือดินไม่เค็มก็เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ ค่าตอนนี้ที่กำลังขึ้นมาอยู่ที่7กว่าๆนะครับ ขึ้นมา7กว่าๆนะครับ 7.5 นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวร้ายมากเกินไปนะครับ ก็จะเป็นออกจะด่าง นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีความเค็มในดินนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็จะไปดูต้นอื่นนะครับ เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ ก็ล้างแล้วก็เอาไปลองต้นอื่น เพราะดินแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การให้อาหาร แล้วก็ปุ๋ยก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะว่ามีต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูต้นใหญ่กัน นะครับเราใต้โคนต้นเลย เจอหินฮะ ก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ น่าจะ มีค่าคล้ายๆกันนะครับ ถ้ามาที่4ที่5ทางด้านนี้ก็จะเป็น เป็นกรดนะฮะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7.5 เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นด่างมากเลย เดี๋ยวลองตรงนี้กันดู วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ออกจะด่างๆหน่อยนิดนึง นะครับ เป็นด่างหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้าง ก่อน ครับเดี๋ยวเราไปดูต้น ที่ ไม่มีปัญหาทางใบเลยนะฮะ ต้นนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ มาดู ว่าดินจะมีความ ค่า pH เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมอ่านค่าให้ดูเอาแล้วกันนะครับ ก็จะมีค่าอยู่เท่าๆกันนะครับ 7.5 ประมาณนี้นะครับ ออกจะด่างๆนิดนึง นะฮะ 7.5 เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ เอาตรงบริเวณโคนต้นเลยนะครับ ต้นนี้วิ่งอย่างรวดเร็วนะครับขึ้นมาสูง ลิบลิบลิบริ้วเลย มาอยู่ที่ ต้นนี้จะอยู่ที่6 แล้วนะฮะเข้ามาที่6แล้ว6แล้วก็มา ประมาณ 5.7 นะครับ 5.7 5.6 ประมาณนี้นะครับ พอดีนะครับ ต้นนี้ก็ เริ่มจะ ดีนะครับใบสวยนะครับ หลังจากที่ <laughs> ร่วงทั้งต้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีอาการคอตกเหมือนต้นตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นทางนู้นกัน นะครับ เดี๋ยวเราล้าง ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูต้นนี้กัน นะครับที่มีปัญหานะครับคอตกด้วย จิ้มไม่ได้ต้นหิน วิ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับมาที่ 7.6 6ใกล้6แล้วนะครับใกล้จะมาที่6ประมาณ 6.2 6.3 นะครับก็ถือว่า ยังโอเคนะฮะ 6พอดีเลยนะฮะตรงที่6พอดี ระหว่าง 5.5 ถึง 7.5 นะครับก็จะเป็นอยู่ในสภาพ เหมาะสำหรับการปลูกนะครับจากที่ ได้อ่านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ต้นคอตกนะฮะต้นที่มีปัญหาคอตก ต้นที่มีปัญหาคอตกต้นนี้นะครับมาดู ค่าของดิน เอาระยะชิดเลยนะครับใกล้โคนต้นเลย วิ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยนะฮะ pH ก็จะอยู่ที่6เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่6นะฮะ ก็โอเคนะครับไม่ถือว่าเลวร้ายมากเกินไปนะครับก็โอเคนะ นี่ฮะ6นะครับ ไม่เค็มนะครับไม่เปรี้ยวไม่ ด่างนะฮะจะพอดีแต่ น่าจะเป็นกับความชื้นของดินนะครับความชื้นที่สะสมในดินนี่แหละนะครับ เพราะว่า ก่อนผมไว้หญ้าเยอะนะฮะก็เตียนออกหมดแล้วนะครับ เตียนให้มันโล่งไปเลยนะครับเดี๋ยวเราให้น้ำบ่อยๆเอาแล้วกัน นะฮะก็ ต้นนี้กำลังจะฟื้นฟูนะครับ กลัวเปลี่ยนปัญหาลามนะฮะเยอะ นะครับเนี่ยเริ่มจะเข้ามาทุก หลายๆใบแล้วนะครับเนี่ย ปลายใบนะครับเริ่มเข้ามาแล้ว ส่วนด้านบนนี้ยังไม่มีปัญหานะครับ ก็เริ่มจะแยกเป็น ผมสูง180น่าจะ2เมตรกว่าๆ2เมตรครึ่งนะครับประมาณ2เมตรครึ่ง ขึ้นไปแล้วนะครับ ลำต้นก็จะมีพวกยอดนี้ออกนะครับแล้วก็เอาออกเลยนะครับไม่ต้องให้มันมาเลี้ยงส่วนนี้นะครับ ให้เขาไปเลี้ยงปลายใบ นะครับเลี้ยงใบไปนะครับ เอาออกนะ ต้นที่ หลายๆท่านได้คอมเมนต์มาว่าวิชาการมากเกินไปตายนะฮะรู้สึกต้นนี้ฝังท่อนะครับ ไม่ตายนะครับ พุ่งขึ้นอย่างเร็วเลยนะครับ ก็ถอนหญ้านะครับถอนเลยนะครับโดนรากเห็นรากอยู่เยอะอยู่แต่ ก็ช่างมันนะครับเดี๋ยว ให้มันฟื้นฟูเองเพราะว่าส่วนระบบรากคงจะเยอะอยู่นะครับ คอยควบคุมเรื่องของน้ำนี่แหละนะครับน่าจะเป็น ปัจจัยและทำให้มีปัญหานะครับเพราะว่าส่วนน้ำค้างตอนนี้ก็ยังไม่มีแล้วนะครับ ช่วงแต่ก่อนนี้น้ำค้างจะเต็มเยอะมากนะฮะเยอะจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่ง ทางนี้นะครับหลังน้ำก่อน นะครับต้นที่ ผมว่าค่าดินน่าจะเหมือนกันนะฮะแต่ คง ไม่ต่างอะไรมากมายนะครับเริ่มจะมี ยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับใบอ่อนนะครับ เยอะอยู่นะ ก็รอดูว่าจะมีความ เข้ม เพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะครับ จิ้มลงไปเลย ตอนนี้ก็กำลังวิ่งขึ้นมาอยู่ที่7แล้วนะครับ7เข้าใกล้6แล้วนะครับวิ่งขึ้นมาแล้ว อยู่ที่ 6.5 นะครับ 6.5 ก็ ยังถือว่าโอเคนะฮะ โอ้โห ระบบไก่เขี่ยนะฮะนี่รากฝอยนะครับราก ทุเรียน นี่ก็รากนะครับ ช่างมันนะครับ ไก่เข้ามาเขี่ย นี่ก็รากนะฮะ เพราะว่าดินแข็ง มันจะรากนี้ใหญ่ๆหน่อย แต่ไม่รู้ว่าลงไปตรงไหนนะฮะไม่รู้ว่าลงไปตรงไหน แต่ของ ท่านอื่นที่ผมเห็นมีแต่รากนะครับโผล่ประมาณนี้นะฮะเป็นรากขนาดนี้แหละต้นขนาดนี้ก็โลกรากจะใหญ่หน่อย ต้องค่อยๆดูไปต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็ร่วงทั้งต้นเหมือนกันนะครับ ก็ปีที่แล้วก็เป็นนะครับปีที่แล้วก็เป็นเหมือนกัน หยอดชุดใหม่นะครับ ก็ตัดออกเพื่อ มันมีปัญหาก็ลดการคายน้ำนะครับลดการคายน้ำด้วย แล้วก็ ต้องทำดูนะฮะไม่งั้นเราก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่า อันนี้จะเป็นนกกระจิบนะครับ แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันดูแลก็ อาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงนะครับให้เหมือนกัน นะฮะน่าจะต่างตรงที่ดินนี่แหละนะฮะ ก็ยังมีชุดเก่าอยู่นี่นะใบชุดเก่า ยังไม่ร่วงนะครับก็เอาไว้ให้มันสังเคราะห์แสงต่อไป แต่ก่อนนะครับนี่ก็เหลือเอาไว้นี่เป็นยอดประธานไปเลย ยอดใหม่นะครับไม่คอตกนะครับไม่คอตก ชุดเก่าหมดไปเหลือชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ยอดเป็นชุดใหม่หมดเลย นะเนี่ยชุดเก่ายังเหลืออยู่นะฮะร่วงแล้ว นะครับแต่นิดนึงมันเลย นี่ก็ร่วงละ ก็ต้องดูชุดใหม่นะครับเดี๋ยวก็ จะฉีด RD นี่แหละนะครับเพราะว่ามันยังเหลือถ้าหมดคงจะลองใช้ ของ คิงโชบุนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ของคิงโชบุทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งไตโคปุ๋ยแล้วก็ ตัวฉีดแบบน้ำนะครับ เอาไว้ฉีดมี น่าจะเป็นพวกอะไรนะ ที่เป็น King Power อะไรพวกนี้นะฮะที่ได้ดูอยู่ชุดหนึ่งก็น่าจะแพงอยู่แต่มันก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับชุดหนึ่ง ประมาณ ลิตรหนึ่งก็ประมาณ1,100นะครับประมาณ1,100นี่แหละ ที่เข้าไปดู นะฮะ <coughs> บางทีน่าจะเป็น <laughs> หลายๆอย่างแต่ ไม่อยากจะใช้เหมือนกันนะเรื่องของการฉีดใบเนี่ยนะครับพอเราเข้าไปศึกษาใน YouTube มากจะเกินไปก็จะเกิดกิเลสนะครับทำให้เราเนี่ย หานั่นหานี่มาฉีดนะครับมันก็จะเป็นปัญหาให้กับ ต้นได้นะฮะบางทีของ ลุงที่ปลูกอยู่ที่บ้านละเวียงนะครับอำเภอโนนนารายณ์นี่แหละนะครับแกไม่ได้ฉีดทางใบเลยนะครับ ใบแกก็ยังสวยอยู่นะครับ ใบแกก็ยังสวยแต่มันออกเหลืองๆแบบแนวแบบว่าแกไม่ได้ใส่อะไรเลยแกปล่อยธรรมชาตินะครับน่า3 ปีกว่านะใหญ่แล้ว ก็ใหญ่ขึ้นมาแต่น่าจะเท่าๆกันนี่แหละนะครับใบจะออกเหลืองไม่มีต้นไหนที่เขียวเลยนะฮะ ก็ค่อยๆดูต่อไปนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม